สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง เฮาก็เลี้ยงงัวแล้ว พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้พี่น้อง หญ้าเฮากำลังเขียวเนี่ย ฝนตกลงมาใส่ มีอยู่บ่แหนงมันนะ เฒ่าแม่กับแม่น้องนิทาพี่น้อง พากันหาหน่อไม้ ตกลงกลางบ่
แหนงมันหลาย
เออ จะว่ามาหาเอามาแกงแหนงมันนะ ลำใหญ่ก็มีหาขอที่นะแม่เนาะ อยู่ในเนาะ ไม้ลำเกาะนี่
ไม้เกาะที่
มันขอที่โพด หน่อใหญ่ใหญ่
แหนงนี่มันสิเอาบ่ได้ คันบ่ขึ้นวิดแต่ก่อน หน่อนั่นก็แมงเนี่ย ท่วมจากวิดแมง
แหนงมันบ่พี่ สิเอามาแกงซุมบัดเที่ยงเพิ่นว่า
นั่นแหนงน่ะหักออกโลด บ่อยากเอาก็หักทิ้งโลด
แหนงมันพี่น้อง ยามนี้มีแต่แหนงส่วนหลายเนาะ
เบิดบ่
มันสั่นบ่พี่
มันสั่นมันก็บ่ลง โอ้ย โอ้ย
<laughs> ใครอยู่ ตกออกมาให้เนาะ ตกออกมาอยู่เนาะ
มันแตกตามลำนี่กะ ตามสิกิน อันแหนงมัน
หลายปีแล้วเฮาบ่ได้ถางกอเนาะ กอนี่นะ
ถางให้แปลนนั่นเนาะ
เออ แต่เก่าเฮาถาง ถางแล้วก็
งามเลย
ผัดงามอยู่ หน่อมันใหญ่
หน่อใหญ่มันเป็นไม้ขอที่ตัวนี้เด้สะดาว่ามันใหญ่บ่
ใช่ไหม
นี่นะ
แล้วแต่มันบ่สูงบ่ได้บ่ เอามาดูแหล้ว คันสิอยากได้ก็เอามาแกงเอาแหละ
บ่พอบ่ สิพอบ่ คันบ่พอแล้วมาขอเอา
โอ้ย หน่อยเดียวเพื่อสอมสิพอกันบ่ เอาหน่อนี่นี่ เออ เอาโลดนี่
ข้างนั้นเด้บ่มีบ่
กำลังอยากโป่งแหนงแถวนี้
นี่นะผ้า เอามือใหม่จะเอาผ้าลงมาแล้วคิดออก มันมางำบ่ล่ะ คิดออกโลด
งาอันนี้
เผื่อมาใส่อันหญ้าจันเด้ มาทางออก
กำลังเขียวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
นี่นะ
พี่เราอยากสอมไหม
จะมาพ่อแล้วไปเอาเกาะพุ่น มาพ่อแล้วเอานอน มิกกี้ มากวดกระจอกกระแจกมิกกี้
พอละก็พอ กาว่าบ่แกงหลายเด้อ เอาพอดีแซ่
ลายแล้ว พอดีสวย
ก็ได้
บๆเอาพอดีกินฮอดโลด
หนึ่งบ่ คือขึ้นหอดรถบ่
คันเอาหลายนะมันสิ
อะไรถ้าแกงมาแซ่บบ่
มันหลายแล้วก็เฮากิน แบบอิ่มแน่บ่อิ่มแน่แล้วนะ
กินอิ่มแล้วบ่อยากแล้วขนม
อิ่มหลายผัด
มันอยากล้ำ
ลีนะเฮาบ่ได้อยากลำนะคะก็ได้ แกงใหม่นะ
ซ้อมใส่กระตาเพิ่นว่า
ทั้งลุ่มผู้แม่มัน นอนี่ก็แค่แม่นว่า สิเอาแล้วก็ได้อยู่ได้นี่มันวิดแมง
ใช่
น่าใหญ่
เอาให้อันนั้น
โอ้ใหญ่โพด
ฮะ
ใหญ่โพดบ่
อย่ามันหลายโพดนะที่
มันลายโพดแล้วก็ไว้เผาซะ
เอาไปเผา ใช่บ้างไหม
นี่นี่ ตะกี้มันแมง บ้านนี้มันวิดแมงเลยเด้มันน้อยใหญ่
วิดแมงแล้วเนาะ เอาเห็นน้ำไม้เผา
กับนอนะฮะกันว่าพ่อแกงเลย
ซุปไว้อุกิน
กันกาบ่พ่อไปได้แล้วไปเอาขอพูด
คนนี้ก็ จากนั้นถือว่า ซอยห้องแม่บ้านนี้
จะเครือมันอยู่ในสายอันเครือหูนี่
อันยัง
แกคันบ่พอแล้วไปเอาก่อน มันก็ขยะอยู่
ชุมงัวน้อยอยู่ในคอกบ่ได้ออกมื้อนี่ เกี่ยวหญ้ามาให้2กระสอบ
ซอยไปสอนกันได้ เอาหนาด่าขึ้นแล้วเนาะ
กำลังให้บริษัทผู้ยักเครือ
กำลัง ไม่ใส่ปูใช้ไม่ยังครับงามเดี๋ยวต้องใส่ไม่ดอก มันตกแล้วมันแตกมันหามันแดดเนาะ
มันแดดแล้วมันบ่อยากอันนั้นติ
ให้มันแดด มันก็จะอันน่ะตายน้ำพี่เอ้ยอันนี้เขาปลูกลำเลยปลูกซ้อน
มันแดดเลย เด็กมันก็แตกเนาะนี่ก็ได้
กำลังเคี้ยวอยู่ว่ะ ฝนก็ตกก็บ่แห้งพี่น้องขึ้นเนี่ย
ฝนบ่แห้ง
ก็บ่รอดช็อตแซด เขาก็จะเคี้ยวอยู่เด้ ตะกี้แดงจึงครึ่งอยู่
จนนั่ง เขาก็ได้
เอาบ่ขึ้นแล้ว
ไม่เห็นห้องมักนิ่งอย่างนี้มันก็นั่งเป็นข้องเขามัน อยู่หน้าโคกนะห้องเท้านะ
นาง
ไผของลูกเสียงนะ
มันบ่งามแก้ว
แก้ว
ตาแก้วบดนี่
อืม
ก็เอามาข้าวน้ำเพิ่นเจ้ามาไว้ให้แม่ลอย ได้
ปลาหาม
ได้ข้าวหาว
ทำบ่ได้หลายไปเบิ่งแหนงก่อนอีก
ได้เอาสองหมากมันก็ว่าให้ไข่มุกเปล่า มันหลายหน่วยอยู่ ไปย่างอยู่ดอกเลือกเอาโลดมาเถาหาเลือกเอาหมากใหญ่มัน แต่มันบ่มีหมากใหญ่เปล่าเขาก็มันสูงเลยเนาะ
หลายอยู่บ่เบิ่งแม่
เติบ
ไอ้หมอนออกนานแหละ
บ่
อืม
เพิ่นบ่ได้ออกมื้อนี้เพิ่นจะออกลูกชายเพิ่นว่า บอกกระยาว่าซะ วันได้ออกไปนอน
ชวนบ่ได้ใส่เบ็ดบ่
บ่ใส่มันก็บ่ได้ดอกเวทนะ
น้ำแห้งเลยเนาะ
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำสิใส่
ข่อยนะ
วางไฟแหละไฟกับบ่มีน้ำกัน
เอาใส่ปุ๋ยยังบ่ได้ใส่
อืม กำลังเฮือนและพี่พางมาอื่นเขาเจ้าอยากเก็บมาใส่
ได้หลายอยู่บ่เก็บตรงนี้ก็พอแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเสร็จ
ร้านก็เสร็จใส่เพราะมัน เหมือนอัน ก็นาดอน ก็นาดอนนะ
อืม
ชี้นี่ก็นาดอนนี่
ที่นี่เนี่ยนะก่อนก็เลย
แต่ละกอก็บ่จะคือกันเนาะ
คือเลย
เออ มาสวนนี่อีก
ตาบ่อยู่กูบ่เห็น
นี่อยู่บ่ก่อนเนี่ย
ก็มีอยู่ได้มีจังแล้วนะก่อน
แหนงมัน
นี่แหละแม่นี่
นี่แมงบ่มีค่ะมันจะของแมงเนาะ
อืมอยากแมง
แม
แมงมัด
เออบ่ออก
บ่มีอ่ะ
แหนงกับแมง ไปสวนพุดอีก
ได้อีก
ผู้แรกผู้มองสวนอันมักอ่ะสวนเกาะตัวนั้นเกาะใหญ่มันสิมีแน่ เกาะนี่บ่อยากมี ไป
มันเก่าก็ก่อนนี่แหละล่ะ
เออของยาหงอันนี้ของเราก็คือขึ้นของเฮาบ่ได้มีหน่อได้ปีนี้
ห้วยงัวกินช่องนอก กูจะเอาสลามมาเปิดไว้ให้เรา
โอ้ของเราก็ขึ้นเนาะ
นี่กูบ่ได้มี
ไม้สางไฟพี่น้องเป็นเอาเฮาตัดมันบ่จังแม่
เป็นน้ำมาตัดแล้วคันเอาบ่ตัดลำมันสิเป็นหยัง
อืม เอาหญ้ามาให้เจ้าเพิ่น กินกินกิน เลือกกินหิวได้ มาเบิ่งสวนนี่อีก กล้วยแม่น้องมิ้นกำลังตึงเครือนะ นี่เด้พี่น้อง โอ้ย ตึงขนาดนี้ อีกเดือนหนึ่งจะว่าได้ตัดปะเจ้า โอ้ เครือน่ะก็เป็นแล้วผู้ทางในพี่น้อง หน่อไม้บ่อยากงามปีนี้เนาะ บลองกองแกง เป็นหน่อไม้แมง
เขียวมา ปูดเข้า
โอ้ย เบิ่งเด้ หน่อไม้เฮาว่าสิตัดเฮ็ดตอกข้าวหั้นนะ คือมาเป็นแนวนั้นเบิดเลย
เบิ่งแหน่ข้างล่างนี่มันเห็นมันบ่หน่อบ่ใหญ่
เฮาว่าสิตัดไว้เฮ็ดจักตอกข้าวพี่น้องเอ้ย
เออ นี่นะ
คือมีแฮง สั่นกระดอดกระเด็ดอยู่
ไม้ยามมันอยากแมงเนาะ มันเป็นน้ำพ่นบ่ดีบ่
ก็สิได้อยู่ ของบ่หลายลำ
ไปนั่งมัน
เป็นขอเอาเปาะแปะไว้เลยพี่น้องเอ้ย
จักมัดสอบเขานะ ถ้าบ่ได้มัดอันนั้นก็ดี ที่ทางนี้แน่นอน
ตัวมันบ่งามตัดมาเฮ็ดหน่อไม้เผาซะเป็นหยังแม่ ตัวมันบ่งามเนี่ย
แล้วสิกิน
เอาเมื่อไว้อีกแหละ เออ ขึ้นไปก็พอดีเป็นไม้ซื่อๆ
เฮ็ดนั่นแล้วก็สิได้
ตัวได้งามจังจงไว้
มาทงมาเซ็งเอาแมงมันนี่อยู่
ไม้มันปั้นมือไว้พี่น้องเอ๋ย ว่าเสียตัดไปจักตอกเข่า จักสิได้จักลำบุนี่ ของลาวก็บ่ค่อยมีพี่ หน่อบ่หลาย ลาวบ่ได้ตัดหลายปีเลย อันนี้เฮาถางไว้เด้นี่ จังว่าซำนี้นะ มีปีแล้วนี่บ่ได้ถาง ปีก่อนน่ะก็ถาง แล้วก็ปีนี้เฮาก็ถางไว้ ว่าสิขึ้นตัดตอกเข่าจะง่ายวะนะ ความคิดนะ ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่หลายลำเนาะ ปกติมันก็พู้นแล้วพู้น เป็น 10 พู้นแล้ว ลำได้แมงก็สิบ่ได้เอา ลำได้บ่แมงก็สิได้เอา อีกโดนเติบอยู่ดอก อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ผมไปจักนี่ สิได้จักนี่ ยังบ่สุดซ้ำ เพิ่นก็เป็นไส้ โอ้ย พยาธิเขาพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอก
ขึ้นตะกี้เด้งามเลยแต่
มาอื้อ เขียวหลึมๆ พี่เอ้ย งาม
มันงามโพดบ่จักเนาะ
จาก ไม่ได้เอาพอ
เนี่ย เอามีดมาแน่
แม่เอามีดมาแม่ เอ้ย พามาแงะก่อนพี่น้องเอ้ย พูน อยู่พื้นพูน เออ เดี๋ยวจะมาทางสวงกันนะนี่ ไม้ทางสวงพี่น้องเอ้ย หอมขนาด บ่แม่นหอมป้อมเด้อพี่น้องอันนี้ ผักมะแงะ <laughs> ติดเถอะ งามงามงาม แกงหน่อไม้ใส่ผักมะแงะมื้อนี้ เอ้า คักแน่นอน
ตัวน่ะบ่เถิงบ่แนงนะ
อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เบิดสู่ผู้สู่คน สำบายดี